ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ สุดยอดพระเครื่อง 4เหรียญพระเกจิดัง รุ่นยอดนิยม จะมีเหรียญพระเกจิท่านใดบ้างนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก ปีพ.ศ. 2486 หลวงพ่อเต๋ คังคะสุวรรณโน พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดสามงาม หรือวัดอรัญญิการาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เจ้าตำรับเครื่องรางกุมารทองอันโด่งดัง วัตถุมงคลที่ได้รับการยอมรับคือ เหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2486 โดยคณะศิษยานุศิษย์ ร่วมกับวัดอรัญญิการาม หรือวัดสามงาม จังหวัดนครปฐม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อเต๋ ห่มจีวรเฉียงบ่า ปลายสังฆาฏิแตก เป็นเหรียญปั๊มตัดโบราณ ด้านบนมีหูเหรียญ ด้านล่างมีอักขระโบราณ อักษรลึกคมชัด ด้านหลังเหรียญเป็นพระพุทธรูปปางลีลา มีเส้นแซมตรงส้นเท้า ใกล้ฐานดอกบัว มีอักขระโบราณ5ตัว ล้อมรอบองค์พระ เหรียญหลวงพ่อเตรุ่นแรก เท่าที่พบมีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน ปัจจุบันเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อโอภาสีรุ่น2 ปีพ.ศ. 2496 หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด วัดพุทธบูชา เขตบางมด กรุงเทพมหานคร พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เหรียญหลวงพ่อโอภาสี รุ่น2จัดสร้างในปีพ.ศ.
2496 มีด้วยกันสองพิมพ์คือ พิมพ์งูใหญ่ หรือพญานาคใหญ่ และพิมพ์งูเล็ก หรือพญานาคเล็ก ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มมีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือน หันหน้าตรง ข้างบนเป็นรูปงู หรือพญานาคคู่ ด้านล่างใต้รูปเหมือนเขียนคำว่า โอภาสี ด้านหลังเหรียญเป็นยัน ข้างบนจารึกตัวออ่างรัศมี ย่อมาจากชื่อของหลวงพ่อโอภาสี และมีรูปงู หรือพญานาคคู่ ด้านล่างใต้ยันเขียนตัวเลขไทยว่า 2496 ซึ่งเป็นปีที่จัดสร้าง มีด้วยกันสี่เนื้อ ได้แก่ เนื้อทองคำ เนื้อนาค เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง เป็นเหรียญที่สร้างจำนวนน้อย และมักพบในย่านบางมดเป็นส่วนใหญ่ เหรียญหลวงปู่ทองสุข สัญญโม ปีพ.ศ. 2541 หลวงปู่ทองสุข สัญญโม หรือพระครูรัตนสาราภิวัฒน์ อดีตเจ้าวาดวัดสระแก้ว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมคือ เหรียญรูปไข่หลวงปู่ทองสุข ปีพ.ศ. 2541 เหรียญรุ่นนี้ วัดสระแก้ว ร่วมกับคณะศิษย์จัดสร้างถวาย เนื่องในวาระที่ได้รับพระราชทาน เลื่อนสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโท ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วง เนื้อทองแดงรมดำ จำนวนการสร้างไม่เกิน 3,000 เหรียญ ด้านหน้าเหรียญยกขอบ มีจุดไข่ปลารอบขอบเหรียญ บริเวณกลางเหรียญเป็นรูปเหมือน ด้านล่างมีตัวอักษรเขียนว่า พระครูรัตนสาราภิวัฒน์ ด้านหลังเขียนว่า วัดสระแก้ว ตำบลโพนงาม ด้านล่างเขียนว่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บริเวณกลางเหรียญ มีอักขระยันต์ เป็นอีกเหรียญที่หายากในพื้นที่ เหรียญหลวงพ่อสมชาย ทิตวิริโย วัดเขาสุกิม รุ่นเสือวัว หลวงพ่อสมชาย ทิตวิริโย พระเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน อดีตประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี เหรียญของท่านมีหลายรุ่น ดังแทบทุกรุ่น แต่ที่ได้รับความนิยมคือ รุ่นเสือวัว สร้างเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2521 เสือหมายถึงท่านเกิดปีขาน และวัวหมายถึงปีที่สร้าง ลักษณะเป็นเหรียญกลม มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสมชายครึ่งองค์ หันหน้าตรง ใต้รูปเหมือนเขียนคำว่า พระอาจารย์สมชาย ทิตวิริโย ด้านหลังเหรียญ ด้านบนเขียนคำว่า วัดเขาสุกิม ถัดลงมาเป็นยันอุณาโลม ต่อด้วยรูปเสือหมอบด้านซ้าย ด้านขวาเป็นวัวหมอบ หันหน้าหากัน มีอักษรเมตตา ล่างสุดมีตัวเลขไทย 15-7-21 คือวันที่จัดสร้าง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม และขอบคุณข้อมูลที่น่าสนใจ จากคอลัมน์พระเครื่อง ขอบคุณครับ